ครึ่งชั่วโมงท่านผู้ชมสามารถหาหนังได้ แปด อันด้วยกันโดยผมมีวิดีโอให้ดูจริงๆว่าผมหาได้ภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ ช่องของเราก็มี live stream ด้วยนะครับ ทุกวันเวลาตีห้าเป็นต้นไปนะครับ เข้ามาดูกันได้ รับชมกันได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่อง Luckgame สตรีมกับผม Luckgame นะครับ วันนี้เราจะมาพาหาหนังทนทานกับตัวหนังการสปาบกันนั่นเองนะครับ แล้วก็บอก trick ในการหาด้วยนะครับ วันหนึ่งเนี่ยหาได้เกือบ หกสิบ อันเลยนะครับสำหรับตัวหนังทนทานนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง Luckgame ด้วยนะครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเลยครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ก็ตัวหนังทนทานนะครับ สามารถหาได้โดยไปที่ map ครับ ไปที่แดนฮีโร่ครับอ่าพอเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็มันก็จะมีหน้าตาตัวข้อมูลพื้นที่นะครับ ซึ่งแต่ละพื้นที่เนี่ย เอฟเฟกในพื้นที่มันจะไม่เหมือนกัน อาทิเช่นลูเดลินเนี่ยใช้ธาตุแสงในการเป็น damage นะครับ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับลงด้วย ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับ ใครที่ใช้อาวุธแนะนำของพื้นที่นะครับ แต่ละพื้นที่เนี่ยอาวุธไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องอาวุธอย่างเดียวนะครับ เรื่อง monster ด้วยนะครับ อาทิเช่นมันบอกว่าให้เอาธาตุแสงมาเนี่ยนะครับ เป็น monster ธาตุแสงก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องอาวุธนะครับ ก็จะได้ damage แรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ แล้วก็แต่ละ map เนี่ย drop ตัว rune ไม่เหมือนกันครับ ซึ่งตัว rune เนี่ยวิธีการได้ก็คือท่านผู้ชมก็ต้องตีบอสตัวหนึ่งครับ ให้มัน last shot แล้วตัว rune ได้ยังไงนะครับ ตัว rune เนี่ยได้จากการตีบอสทุกตัวนะครับ แต่ว่าต้องเป็นคนที่ last shot นะครับ หรือว่าคุณเป็น damage สุดท้ายก่อนที่บอสจะตายนั่นเองนะครับ ซึ่ง rune เนี่ยมันจะ drop สุ่มอันนึงครับ แต่ว่ามั่นใจได้เลยว่าเป็น rune ตำนานหรือว่า rune สีแดงแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ใครที่ farm วิธีการเติบโตเนี่ยหยุดมา farm อันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เพื่อที่ให้ไม่เปลืองตัวเหรียญวิธีการเติบโตนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็แต่ละแดนนะครับ หรือว่าแต่ละ map เนี่ยมันจะมี quest เป็นของตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยต้องไปเปิด quest ก่อนนะครับ ก็เปิด quest เนี่ยมันก็มีเขียนนะครับ เป็นรายสัปดาห์ว่าแต่ละ quest มันได้อะไรบ้างนะครับ ก็แนะนำให้เปิดนะครับ แล้วก็ตัว quest เนี่ยแต่ละตัวละครนะครับ เช่นคีน่าคีปออเบียเนี่ย quest มันจะทำซ้ำกันได้นะครับ อาทิเช่นผมเอาออเบียมาทำ quest ฝ่าฝุ่นแดงหยาบแล้วเนี่ย ผมสามารถเอาคีน่ามาทำ quest เดิมได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ซึ่งมีสาม quest ด้วยกันได้แก่ quest เคลียร์ monster ตามรายทางนะครับ quest กำจัดบอสที่เป็นบอสรายชั่วโมงนะครับ ก็จะมีสามบอสนี้นะครับ เนี่ยบอสพวกที่เป็นเวลาเดียวกันอ่ะ ผมมองว่าเป็นบอสรายชั่วโมง แต่ว่าบอสที่ชื่อว่าบาโฟเมนเนี่ย ผมมองว่าเป็นบอสรายวันแล้วกันนะครับ เราจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ซึ่งไอ้บอสรายวันเนี่ย มันก็จะ drop ของดีมากนะครับ อาทิเช่น ตัวออร่าข้ามขีดจำกัดนะครับ แต่ละอันนั่นแหละ สีเขียว สีแดง สีม่วง มันไม่ได้ drop ครบครับ แต่ว่ามัน drop แน่นอนนะครับ แล้วมัน drop เป็นชิ้นใหญ่ด้วย อันนี้ก็คือข้อดีนะครับ ซึ่งใครที่ปั้นตัวรองเนี่ย ได้ความได้เปรียบตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าเอาไปข้ามขีดจำกัดได้ง่าย แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องไป farm ตัววิธีการโตๆกวาดล้างอะไรก็ว่าไปนะครับแอบ นะครับ ก็แต่ละแดนเนี่ยหรือว่าแต่ละ map เนี่ย quest ไม่เหมือนกันนะตามที่บอกนะครับ สามารถ เล่น map อื่นได้อีกนะครับ ถ้าคุณ quest เสร็จแต่ละ map นั้นแล้วนะครับ ก็ quest นี้หนึ่งสัปดาห์มันจะรีหนึ่งครั้งนะครับอ่า ถ้าคิดคร่าวๆแล้วกันอ่ะผมคิดคร่าวๆ มันให้ หนึ่ง map หนึ่งชิ้นแล้วกันอ่าคุณ มีสามตัวมีห้า map เท่ากับว่าอะไรคุณสามารถได้ไอตัวข้ามขีดจำกัดเนี่ยสิบห้าชิ้นอย่างอย่างต่ำเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากนะ แต่ว่าคุณต้องเป็นคนขยันมากพอสมควรเหมือนกันนะครับ ถ้าจะทำตามที่ผมบอกนะครับอ่า แล้วก็ตัวบอสบาโฟเมตนะครับ มันจะเกิดประมาณสามทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนครึ่งครับ มันจะเกิดเป็นเวลาประมาณเนี้ยดึกๆอะฮะ เดี๋ยวผมหา เวลาบอสให้ดูแล้วกันว่ามันเกิดประมาณช่วงนี้นะครับ นี่อีกสามชั่วโมงเนี่ยของผมก็คือน่าจะสามทุ่มครึ่งนะครับ มันก็จะเกิดแบบดึกๆหน่อยท่านผู้ชมนะครับ ต้องมีเวลานิดนึงนะครับ ถ้าใครจะมาตีตัวบอสบาโฟเมตนะครับ ซึ่งข้อดีของบอสบาโฟเมตเนี่ย มันจะ drop ตัวหนังสีม่วงนะครับ มีโอกาส drop เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเป็นบอสแบบบอสทั่วไปอ่ะ บอสที่ไม่ใช่บอสบาโฟเมตมันจะ drop ตัวหนังทนทาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหนึ่งตัวเนี่ย drop หนึ่งอันนะครับ อันนี้ข้อมูลน่าชัดเจนแล้วท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเป็นตัววิดีโอนะครับ ที่เป็นไกด์ในการหาตัวหนังทนทานนะครับ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยสามารถหาหนังได้รอบละห้าครั้งขึ้นไปได้เลยนะครับ ถ้าทำตามวิธีที่ผมจะเปิดไปนะครับ โอเคเราไปดูกันครับ ผู้เล่นที่แบบ ไม่เล่นตอนดึกโอ้โห ขาเบาอย่างเดียว
ใช่ก็เท่ากับแต่ตีตัวเล็กก็ไล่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 ทุกอย่างแหละผมว่าก็คือถ้าขยันน่ะสายขยัน
อืม ได้แหละ ตีตัวเล็กมันง่ายอยู่
อืมก็คือเราแค่สะกิดบอสก็จบแล้วอะ
โห
แต่อันนี้มันธาตุ ธาตุอะไรธาตุลมเราต้องใช้ไฟด้วย
แปลว่าถ้าอย่างนี้ ถ้าผมเจอบอสคุณก็ต้องโอนหัวให้ผมใช่ไหม แล้วก็กดตามมา หรือว่ากด
ใช่ใช่ถ้า
หรือว่ากดได้เลย มาแล้วบอสผมเกิดแล้ว
เอาบอสผมก็เกิด
ไก่ฟ้า
มีคนตีบอส ไม่มีคนตีบอสเลย เก็บ แล้วอย่างบอสโลกนี่โห อัดกันปุ๊บปับปุ๊บปับเลย
โหบอลโลกนี่ตัวดีเลย ตัวตีไม่ทันเลยอันเนี้ย อันนี้ยังพอตีทันนะ ยังมีแนวแนวเป็นของตัวเอง
สิ่งที่ฟอนหายไปแล้ว
อ่าผมตุยไปแล้ว ไปสิบเก้า
เดี๋ยว ตอนนี้ผมยังเหลือสามหลอดอยู่เลย เพราะบางทีอะตัวผมมันตีน้อยบางคนเขาก็จะเลือกไปตีตัวง่ายๆก่อนไง หมายถึงในในแนวเดียวกันอ่ะเขาก็จะ
ของผมเนี่ย ของผมผมแม่งมีใครตีเลยวะ มีคนเดียว
เขาก็จะไปตีตัวง่ายๆก่อนแล้วค่อยไล่มาอะไรเงี้ยเขาก็จะได้หลายหลายหนังในรอบเดียวอะไรเงี้ยเพราะของผมนี่ไม่ค่อยมีคนตีกันตอนนี้เหลือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จุดผมอะนะ
ของผมโคตรน้อยเลย นี่ขนาดมา มาแบบ ถัดมานะ
เนี่ยแต่ก็ตายกันหมดแล้วของผมมันยังไม่ตายเลยเพราะมันอยู่ลึกด้วยละมั้ง แต่ตอนนี้ห้าสิบเปอร์แล้ว
เดี๋ยวผมกดไป
ของผมจะตาย
เหลือกี่เปอร์อะทันไหม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วคนน่าจะเริ่มมาแล้วโอเคตายแล้วเดี๋ยวเราย้าย ย้ายเลยครับย้าย
นีโน่เจอบอสไหม ตามใครได้บ้าง เจอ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 เหรอ ตามไปนะ ตามไม่ได้ดิ
อ่าผมแต่งตั้งไปแล้วอีผม ไม่ไม่ได้พูดไงผมก็เลย อ่าผมกดตามไปแล้ว
อ่ะกดตามมาละ
ตามไปแล้วตามไปแล้วมันก็จะไวแล้วเดี๋ยวเราเราก็ใช้สิทธิ์คนอื่นย้ายแนวไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วถ้าแบบไปกันไวเราก็ ย้ายไปแนวไหนต่อฮะเราก็ย้ายไป
โอ้แต่มันวิ่งไกลอยู่เนี่ย หรือมันอยู่แนวเดียวกันวะเนี่ย
ของผม ผมวิ่งไม่ไกลผมวิ่งไม่ไกล
โอ้โหไปแล้ว <laughs> ไม่ทัน
ไปแนวไปแนวอื่นไปแนวอื่นครับแนว
ผมย้ายมาแล้ว
ของผมก็เจอของผมก็เจอตอนนี้ไม่ค่อยมีคนตีอะผมเจอแต่โอ้ไม่มีคนตีเลย
ผมผมก็เจอเหมือนกัน
<laughs> ของผมก็เจอแต่ไม่มีคนตีเลยผมไม่
เดี๋ยวผมตาม ตามใครย้ายอ่า
มันต้องมีคนตีอะครับไม่งั้นมันไม่ไหวถ้าเราตีกัน
อ่างั้นผมตามคุณไปผมตามคุณไป
นี่นี่นี่เราตีไหวปะ
หรือว่าผมผมมาแล้ว
ซัดเลยปะ
ผมตีมอนข้างทางแล้วเอาเลย
ซัดเลยซัดเลยไป
สวยโลน กูรวยแล้ววันนี้กูได้ได้หนัง ไปคราฟชุด
อืม เนี่ยก็คือเราก็ทำอย่างเงี้ยครับผมแต่ผมต้องการตัวคงตัวฮิวหน่อยไป
มีมีผมเนี่ยนกแก้ว
ไปแล้ว
ไหวอยู่แหละ
ก็ผม
โอ้แต่ตีไม่เข้าเลย
ไม่มีฮิว อยู่เก้าสิบเปอร์แล้วนะผมว่าก็ได้อยู่
<laughs> โอ้ถึกที่ผายเลยตอนไปตีกิฟฟอนนี่คนละ
เริ่มมา
feel กันเลย
ไม่ใช่คนมันน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเตรียมตัวรอย้ายเลยหรือว่าแบบมันถ้าถ้าเราวิ่งไปมันก็จะช้าไงผมว่าเราอาศัย warp เอาดีกว่าใช่ไหม
อืม
เนี่ยเนี่ยอย่างไอแนวเนี้ยมันก็ยังมีบอสตัวอื่นซ้ายล่างขวาล่างแต่เราวิ่งเราจะช้าเพราะว่าเราใช้สูตรย้ายแนวเนี่ยเราก็จะได้หลายละอันเห็นนะตอนนี้ได้ เท่าไหร่ละตอนนี้เราก็ได้หลายหนังแล้วนะเท่าไหร่เราแรกหนึ่งตัวสองตัว
อืม สองตัว
นี่ตัวที่สามแล้ว
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราก็ไป เดี๋ยวเราก็ไปหา
นี่ก็ใกล้ตายแล้ว เราจะเอาแต่หมีใช่ไหมเราจะได้ยืนตรงหมีกัน
ผมว่าเรายืนตรงจุดนี้เราก็แค่ย้ายแนวไงเราก็เจอจุด
อ่าอ่า
ผมว่าโอเคกว่าไงถ้าเราไปวิ่ง ถามว่าวิ่งได้ไหมก็ได้นะแต่มันจะไกลหรือเปล่า
เสียเวลาเออเสียเวลาไปบางทีตาย
เออมันเสียเวลา ใช่ไปบางทีตายแล้วเราก็เอาจุดหมีนะหมีมันไม่โหดเท่าตัวอื่นนะหมีมันไม่โดนมอนแถวนี้ตีเท่าแรงเท่าไหร่อะ ไอ้ลูลูมันตีไม่แรง
ผมมันมีฮิวด้วยเนี่ยว่ะหมี
ไอ้ลูลูมันตีไม่แรงอ่ะ
อืม ไม่มีหนี แตกไว้เออแตกไว้
เดี๋ยวเราย้ายย้ายเลย ใครเจอส่งเสียงบอกผมด้วย ไปแนวไหนฮะ ไปหรือยัง
ยี่สิบสามจะมานะยี่สิบสามบอสตายไปแล้ว
โอเค
เออผมว่าคนดูต้อง ต้องทำกันแล้วล่ะช่วงเช้านี่กำลังดีเลย <laughs> เชี่ย
ไอ้หมีหมีผมยังอยู่หมีผมยังอยู่ มาไหมมาไหม
อ่ะเอาหัวห้องมาเอาหัวห้องมา อยู่ไหม หัวห้องยังอยู่ไหม
ตาม
โอเคกดตามมาละ
เดี๋ยวผมมา เออ ตีเลยผมเปิดหมีแล้วเนี่ยเนี่ยเราก็ได้
เออสวย
วันหนึ่งอะผมว่าน่าจะได้เยอะนะได้ชุดหนึ่งเลยมั้ง
เออวันหนึ่งมีชุดหนึ่งผมว่า
อืมก็คือเนี่ยผมว่ามีคนหลักชุดจะหมดแล้วอะแบบตามตามผมมาอย่างไรแล้วเดี๋ยวแล้วก็เราก็ไปหาใหม่เดี๋ยวเราไล่เก็บหมีให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปไล่เก็บตัวอื่นก็ได้
อืม
ไอ้หมีหมีมันตีง่ายเนี่ยตัวอื่นเราเดินไปผมว่าเหนื่อย
ก็ใช่ก็ใช่ หมีตีง่ายจริง
ผมว่าหมี เพราะบางคนเขาจะเลือกตีหมีเพราะหมีมันตีง่ายเลือกจิ้มหมีก่อนอะไรเงี้ยแต่ไอตัวเมื่อกี้ที่ผมดันไปตีก่อนเนี่ยนะ ลำบากไม่มีคนมาเลย
<laughs> บางทีเขาก็ไอ้นี่ไง แบบว่ามันมีสามทางไงแม่งก็เลือกต้องเลือกตีสักฝั่งหนึ่ง
อืม
แล้วสุ่มไปทีแม่งไม่มีคนตีเลยบางที
อ่านั่นแหละ แต่ของผมนะ แต่เมื่อวันแรกๆอะคนเยอะอยู่นะตอนนี้เขาอาจจะนอนไปมั้ง
ง่วงแล้วแหละเขาตีบอสใหญ่ไปแล้ว เดี๋ยวนี้ต้องแอบตอนคืนมาเล่นสักหน่อย
เขียน
อย่างน้อยได้สักตัวหนึ่งก็ยังดีอะ
ทีนี้เอาบอสใหญ่ไหมครับ
อะไรนะ
คืนนี้จะตีบอสใหญ่หรือเปล่าแต่บอสใหญ่เข้าไปจิ้มมันก็พอแล้วมั้ง
ตีผม ตีผมตี
เดี๋ยวรอย้ายแนวเลยครับ
ได้
ตอนนี้ ผลประกอบการหนังช่วงเช้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ย้ายไปหลังๆก็ได้เราสามารถตีหนึ่งเราสามารถจบได้ไงบอสตัวเนี้ย ใครเจอแล้วบอกนะ
ผมเจอผมเจอแต่ไม่มีใครตีนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอผมรอผม
อันนี้ผมต้อง เป็นหัวห้องใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมแต่งเดี๋ยวผมแต่งตั้งไปให้เอ้ยเอ้าผมแต่งผิดแต่งมีโน่เฉย
เฮ้ย นีโน่ย้ายมา
เดี๋ยวจะ เออย้ายไปผมดูผิดไง ก็คือเราก็ใช้สูตรเนี่ยแหละครับวนไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วเราก็มาสะกิดหมีหมีอยู่ไหน
โดโดนไอหมีข้างตี เดินจู้มันก่อน ตีโคตรแรงเลย <laughs> แทงให้ผมหน่อยนีโน่ โอ้โห หมีโคเคน โอ้รวยแล้ววันนี้ได้หนังรวยแล้ว โอ้รอบเดียวเนี่ยนี่รอบเดียวนะ ได้ขนาดนี้เลยคุณ ขอบคุณมากนะสำหรับทิก
กดอะไรผิด โอ้ยแล้วมันผมกดอะไรผิดมันวาร์ปไปเลยอ่ะ แต่ผมมามาใหม่ อย่างว่าผมไปเดินกดไอ้ตรงมุมบนขวาแล้วมันเป็นรูปไอ้นี่อ่ะ เซ็ง รูปวาร์ปกับมือ มือไปคลิกผิด
ผมผมควรเรียกได้ไหมเนี่ย
ได้ไหมผมตามไปทันผมตามทัน พอดีผมจะเลิกยกเลิกติดตามหัวหน้าปาร์ตี้ไง
อืม
เพราะถ้าติดตามปาร์ตี้มัน auto ไม่ได้อะ
อืมเออนี่ auto ไม่ได้เหมือนกัน
ถ้าเราไปกดตามปาร์ตี้
เออ เออ auto ได้แล้ว งงเลย ก็ก็ว่าแต่ skill มันเล่นเองนะแต่มัน
อ่า
มันไอ้นี่
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่เราได้หนัง คุ้มๆแล้วตอนนี้ ไม่ได้ดูแนวเหมือนกันหมดแต่ย้ายย้ายกันแถว
ผมเช็คให้ผมเช็คให้
ได้จำเหมือนกันอ๋อ
ตุยแล้วฮะ
สามสิบสี่
สามสี่นะ
แล้วผมไปสามเจ็ดแล้วกัน
สามสองแล้ว
โอ้ยสามเจ็ด ตายตายไปแล้ว
สามสองไม่มี
เราจะย้าย
เอ้ยมีมีสามสองมีสามสองมี
อ๋อสบายสบาย บางทีเราต้องพูดกันไงว่าไปแนวไหนแล้วเดี๋ยวมันจะไอเนี่ยมันจะชนกันผมมาครอบกันนีโน่อะไรเงี้ย
อ่าใช่ต้องคอ <coughs> ดีผมเจอไม่งั้นเสียเวลาต้องเดินแบงล่าง
คือถ้าพูดอะว่าไปแนวไหนกันมันก็ได้ได้ไม่ชนกันไงแนวมันก็โอเค จริงไม่คอบางทีผมก็ไปผี สายผีหมี แล้วยิงคอคอหมีหมดผมว่าหรือว่าเราไล่หาหมีก่อนแล้วก็ดูในแมปอะ ว่าตัวอื่นตายอย่างเนี่ยอย่างแมปหมีเนี่ยตัวซ้ายขวายังไม่ตายแต่ผมว่าตียากไปหน่อย
กิฟฟอน <coughs> กิฟฟอนอ่ะไม่มีมอนมอนข้างทางนะ
อะไร
อืม มันจะมีมีตัวมันแหละ
เห็นเราไล่หมีกันเนาะ
มันอยู่ในรังมันแหละ สงสัยต้องทำข่าวเกิร์ลมืดไว้สักตัวแล้ว
ไปล่าบอส
มันตีเข้าทุกธาตุเนี่ยตีไม่แพ้ อย่างน้อยก็ แพ้ธาตุเดียวอะ
ผม ตั้งตีตีหลายตีก็ได้แล้วอยู่ในดิสเดียวกันเนี่ยก็แบบไปด้วยกัน
เออใช่ใช่ใช่
ก็อย่างเมื่อวานเนี่ยก็มีประมาณสองสามตีนะหรือ
อันนี้เราไม่เดินเนาะ
ว่าย้าย ย้ายหาหมีก่อนก็ได้
ย้ายไงวะเนี่ย <laughs> เบอร์แล้วเนี่ย
ย้ายจนบ่อยจัด
ไปยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ดมี มาเลย
เอ้า กำลังก็จะ <laughs> ไปไวจัด มีเป็นสิบอะผมว่า
ว่ารอบหนึ่งได้หนังน่าจะสิบได้อะ
อ่าอย่างเมื่อคืนคนเยอะแบบเพราะคนแบบรอตีบอสอยู่ผมว่า
เออ คือสงสงสัยไอ้คนนั้นอยู่นะว่าไอ้คนในกลุ่มว่า farm อะไรวะมันได้หนังหกสิบวันนี่นี่คือเปิด auto มอนไว้นะเมื่อวานอะตีมอนข้างทางเห็นมันเขียนว่าสัตว์ประหลาด ก็เปิดไว้อย่างนั้นหนังแม่งไม่ drop สักอันอะ
อ๋อ นี่นี่มันมีทริคมันมีแต่บางคนเขาไม่บอกกันไง
อืมใช่ใช่
ถ้าไม่งั้นเขาก็จะ farm ช้านี่พอบอกไปปุ๊บผมว่าเดี๋ยวคนเริ่มย้ายแนวหากันแล้ว เราก็อาจจะช้าลง
อืม
ผมเพิ่งเปิด ไอ้โหมดนี้ไม่ได้สองวันนี้
โอ้ถ้านั่งเล่นตรงเนี้ยนั่งเล่นได้ทั้งวันเลยนะวันเนี้ย เอาจริงๆแล้ว
ใช่บาง
เออ
คนที่ได้หกสิบหนังผมว่าน่าจะ farm ทั้งวันหรือเปล่า
farm หนังได้ทั้งวันเลย
อันนี้คือแค่บอสแบบเดียวนะยังยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเอ้ยยังไม่อีกชั่วโมงหนึ่งว่าที่บอสใหม่จะมา
อืม อ่าบอสตายแล้วตุลียี่
เฮ้ยนีโน่ได้รูมด้วย ไปไปหาห้องใหม่
ไปสิบสองอ้าวย้ายไม่ได้ผมติดดีเลย
อ่าเดี๋ยวผม เรื่องแรกน่าจะเต็ม สามสามเดือน เพราะมันยังเหลือตัวอื่นอีกไง
อืม
สามสามมีครับมีโยนหัวมาเลย รออยู่
น่าโยนไปแล้ว
ตาม อ่ะจึกโยนแล้วก็ตามเลยครับโยนแล้วกดตามมา <coughs> อ่า ฮะอ้าวเราแค่ตีหมีก็เหนื่อยแล้ว <laughs> ว่านะ
สบายแล้ววันนี้กู ล่าหมี
ล่าหมีทั้งวัน
แต่พอหมีโดนห้ามฮิวตีง่ายหน่อยตีเร็วหน่อย คนดูผมว่าแม่งมีคนเป็น spy แน่เลยตามเรามาปกติคนมัน ถ้าไม่ตีไม่น่าจะมีคนเพิ่มนะอยู่ๆก็เพิ่มสี่ห้าคนนะเมื่อกี้ มาจากไหนก็ไม่รู้ แลกเดวิมอนยังไงครับอ่าแลกเดวิมอนมันแลกจากไอ้นี่ฮะ จากกิจกรรมสมรภูมินะครับต้องเงื่อนไขก็คือต้องฆ่า monster ที่เป็นอ่าฆ่าศัตรูนั่นแหละพูดผิดไม่ใช่ monster นะครับ
มันประกาศแต่นีโน่ได้รูน
last shot เงี้ย
โอ้ละเก่งละเก่ง
ผมสิบเจ็ดไม่มี ย้ายมาแล้วไม่เจอ ดูดิ rune มันให้ rune อะไรมาวะ โอ้ rune rune แดงเลยนะ เอาเรื่องอยู่นะ คุณนิโน่มีไหมคุณนิโน่ โล่งเลย หมดเวลาแล้ว เอ้ามันหมดเวลาได้ด้วยเหรอบอสอะ ใช่เหรอ แปลว่าบอสไม่ให้มาตีสิบห้าทีอย่างเงี้ยเหรอ ก็อาจจะใช่
ในวันที่เดินลำพังไม่มีเรี่ยวแรงพลังเป็นเธอที่ทำให้ตัวฉันก้าวข้ามคืนวัน ร้าย